มาครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ใส่กระดูกให้ตัวละครของเรา อันนี้เดี๋ยวผม เอา คุณนาตาชาแล้วกัน คุณนาตาชามาใส่กระดูกให้ดู มาเริ่มใส่กันเลยนะครับ กด Shift A กด Armature นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Human นะครับ Human Meta Rig นะครับ กด In Front เพื่อให้ตัวโครงกระดูกของเราอยู่ด้านหน้าของ ตัวละครที่เราจะเอากระดูกมาใส่นะครับ สเกลไป ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจัดกันละ กดที่ Edit Mode นะครับ อ่าเนี่ยฮะ อย่าลืม กดตัว Mirror ตัวนี้นะครับ มันจะได้เวลาเราจัดมันจะได้แบบจัดครั้งเดียวซ้ายขวาไปพร้อมๆกัน โอเค อ่า ในส่วนของกระดูกตัวนี้จะมีกระดูกของ อ่าชุดของหน้าของตัวละครมาด้วยนะครับ แต่ว่าผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้เนาะ ก็ลบไปก่อน กด X แล้วก็ กดโบนไปเลยฮะ เลือกโบน นี่ก็เหมือนกัน กด X อ่า แล้วก็มันจะเหลือกระดูกอีกชิ้นหนึ่งอยู่ด้านในนะครับ เลือกแล้วก็ กด X แล้วก็กดเลือกโบนไป ครับ เดี๋ยววันนี้เราใช้กันแค่นี้ก่อน อันนี้เป็นวิธีการจัดกระดูกแบบ ง่ายๆนะครับ ตามที่ ผมไปศึกษามาจากในคลิป แล้วก็ ทำความเข้าใจเอาเองนะครับ ดูจากหลายๆคลิปมาแล้วก็เรามาประยุกต์ เอามาใช้เป็น วิธีของผมเองนะ นะครับ ขยับ ตรง จอยของกระดูกนะครับ ตรงไหนจะให้มันพับ ตรงไหนจะให้มันหมุนก็ขยับไปนะ จัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆจัด ค่อยๆขยับไป จัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดคลิปละ โอเค เดี๋ยว จัดเสร็จเดี๋ยวมา คุยกันต่อครับ ครับในส่วนของข้อศอกนะครับ ตรงนี้ผมได้ทำการแบ่งแบ่งเส้นไว้เนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดเส้นให้ดู อ่าเนี่ยฮะตรงข้อศอกแล้วก็ขยับจอยของกระดูกให้มาตรงตรงบริเวณเส้นที่ผมแบ่งเอาไว้นี่นะ ตรงจักรแล้ก็เหมือนกันอ่าขยับไปครับ ตรงไหนผมจะทำเป็นรอยพับนะครับ ผมจะทำแบ่งการแบ่งเส้นไว้ ตรงมือเนี่ยตรงมือครับ จะยากหน่อยตรงนี้ ก็ค่อยๆจัดไปนะครับ สเกลไป กด G X ครับ กด เจ็ด นะครับ มอง Top View G Y ครับ นี่ข้อศอกนะครับ กดเข้ามา G Y ฮะ ตรงนี้ตรงไหปลาร้าตรงหัวไหล่นะครับ G Y เลื่อนมานะครับ อ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวไปจัดมือกันต่อ อ่าตรงนี้ส่วนตรงหัวเข่านะครับ อ่าเหมือนกันนะครับ ขยับจอยของกระดูกให้ไปตรงเส้นที่ผม ทำการแบ่งไว้ อ่ามองด้าน ด้านข้างนะครับ กดสาม เลื่อนดูครับ เลื่อนดู ตรงไหนไม่พอใจก็ขยับครับ G Y ครับอ่าหัวเข่าพอใจไหมให้งอนิดๆนะครับ ตรงนี้ ตาตุ่ม แล้วก็ส่วนของกระดูกปลายเท้าครับ แล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ มันอาจจะเป็นตัว control นะ ก็ ลองขยับมาดูครับ ออกมาประมาณนี้ หมุนดูครับ พอใจยัง โอเคครับ กดแท็บออกมานะครับ โอเค พอเราได้กระดูกที่เราต้องการแล้วนะ ออกจาก Edit Mode นะครับ มาที่ Object Mode นะครับ เลือกตัวกระดูกนะครับ แล้วก็กด Control Control A นะครับ กดที่ Scale นะครับ เพื่อล็อก Scale ของกระดูกไว้ นะครับ Control A แล้วก็เลือก Scale นะครับ โอเค เราได้กระดูกที่เราเตรียมจะใส่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไป ทำการ rig กระดูกเข้ากับตัวละครของเรากันต่อนะครับ ครับ ตอนนี้กระดูกเราพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการ generate rig อีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่ากระดูกจริงๆที่เราจะใช้ rig ก็คือ เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขามี controller นะฮะ ครับ กดตรงนี้ครับ generate rig นะครับ กดไปปุ๊บจะได้ ตัวที่เป็นกระดูกที่เป็น controller มานะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ปิดไอ้ตัวกระดูกที่เราทำไว้ ที่เราจัดไว้นะครับ Meta Rig ตัวนี้นะครับ ปิดไปก่อน ซ่อนไว้นะฮะ ครับ แล้วก็ตัว controller ตัวนี้ครับ ตัวโปรแกรมเขาจะ มีฟังก์ชันมาให้ ฟังก์ชันไหนเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไปก่อน อันนี้ผม <coughs> ทำตามคลิปที่ผมได้ดูมาเนาะ ใช้เท่านี้นะครับ โอเค พร้อม ทีนี้เรามาเช็คที่ตัวละครเรานะฮะ ครับ ตัวละครหรือตัว character ของเราเนี่ย เราสร้างจากตัว modify modifier ที่เป็น mirror นะครับ ครับ ลองกด tab ดูนะฮะเนี่ยนะฮะ ยังคาอยู่นะฮะ ยังเป็น mirror อยู่ เราจะต้องทำการ apply modifier ตัวนี้นะครับ mirror ไว้ก่อน ที่ทำเราทำ mirror ไว้นะ apply ไปให้หมดเลย ครับ แต่ผมยังไม่ทำการ apply ตัว subdivision นะฮะ ตัวไหนที่ทำเป็น mirror ไว้ก็ apply ไปนะ แล้วก็ set ผมจะทำการ set origin นะครับ เป็นแบบ set origin to geometry นะฮะ ครับ ตัวนี้แก้มนะครับ แก้มก็ apply ไป แล้วก็ set origin ใหม่ โอเค อันนี้แล้วแต่ความละเอียด ที่แต่ละคนจะใส่ ลงไปนะครับ ความความละเอียดของ character ของแต่ละคนนะ ดวงตา คิ้ว อ่าเนี่ยครับ ครับอ่าอย่างนี้นะครับ ฟัน บนฟันล่างลิ้นนะครับ อันนี้ผม ผม ผม ผมใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะหน่อย ก็ นะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แล้วแต่ character ของแต่ละคนที่จะดีไซน์ออกมา อ่า โอเค ตอนนี้ตัวละครของเราพร้อมแล้ว โอเค มาเดี๋ยวทำการ rig นะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดไอ้ตัว controller ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ เปิดขึ้นปุ๊บ ทำการเลือกที่ตัวละครก่อนนะครับ ผมจะเลือก ที่ตัวก่อนนะฮะ rig ตัวก่อน กดที่ตัวแล้วก็กดที่ตัว กระดูกนะครับ กดชิปแล้วก็กดเลือกตัวกระดูกนะครับ แล้วก็ Control P นะครับ ใช้คำสั่ง Control P แล้วก็เลือก with Automatic Weight นะฮะ แล้วเรามาลองเช็คกันดู ไปที่ Pose Mode นะฮะ เราลองจับ ลองลองลองจัดดูสิอ่าเนี่ยเลือก In Front นะครับ เพื่อที่ตัว controller จะได้มาอยู่ด้านหน้า เราจะได้จัด อ่านี่ฮะ ตอนนี้เราทำการ rig กระดูก รวมกับตัวละครของเราไปแล้วนะครับ อ่านี่ฮะ เห็นไหมเห็นไหม มันมีข้อผิดพลาดอยู่ เรายังไม่ได้ทำการแบ่งเส้น บางส่วนเนาะ ที่ตัวละครของเราเนี่ยเราเราเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เราเราแบ่งแค่เส้นที่จะทำเป็นส่วนข้อพับเนาะแต่เรายังไม่ได้แบ่งเส้นให้มันแบบมีความละเอียดเพิ่มขึ้นเนาะอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการ เพิ่ม เส้นเข้าไปในตัวละครของเราก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวทำจัดการตรงข้อพับก่อนเนาะ อ่ากด Command B นะครับ ทำการ bevel เส้นนะครับ แบ่งสักนะครับสามเส้น แบ่งสามเส้นครับ ต่อไปเราจะทำการ เพิ่มเพิ่มเส้นเข้าไปนะครับทำการโดยใช้คำสั่ง loop cut นะครับ Command R นะครับ กดไปแบ่งเส้นไปนะครับ ต่อจากนั้นเราทำการ bevel มันนะฮะเพิ่มความละเอียด ของเส้นเข้าไป อันนี้ผม Command B นะครับ Command B แล้วก็ ครับแบ่งประมาณนี้สามเส้น ลองเฉลี่ยเฉลี่ยดูให้สวยๆนะครับ เท่าๆกัน อ่าจากนั้นต่อจากนั้นไปทำการ loop cut ตรงส่วน ขานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ครับทำเหมือนเดิมนะครับ Command B นะครับ bevel มัน เดี๋ยวผมแบ่งข้างบนก่อนพอดีข้างบนข้างล่างไม่เท่ากันเนาะเอาตามที่เราถนัดถ้าที่เราพอใจนะ สวยๆในส่วนน่องนะครับอ่า bevel โอเค ประมาณนี้สวยละ อ่าครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการ rig ตัวละครเข้ากับกระดูกกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับ เลือกตัว body ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกตัวกระดูกนะครับ แล้วก็กด Ctrl P Ctrl P นะครับ แล้วก็เลือก with Automatic Weight นะครับ ทีนี้เรามาที่ Pose Mode มาลองดูซิว่าได้ไหม ใส่เอวนิดนึง ใส่เอว ย่อที่ย่อ อ่า หายแล้วนะครับ เห็นไหมโอเค ไม่เบี้ยวเหมือนเมื่อกี้แล้วนะ อ่า เห็นไหมฮะ ขาขยับได้ แต่ผมยังไม่ได้ rig ตัวตัวเชือกผูกรองเท้าเข้ากับกระดูกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทีหนึ่งอ่า เนี่ยหมุนข้อเท้าดูสิ ได้ไหม ขยับดูครับ อ่า ทีนี้นี้ทีนี้เราลองมาดูแขนเป็นไงอ๋อโอเคครับ สวยใช้ได้ หมุนหัวดูหน่อยสิ อ่า โอเค นะฮะ เห็นไหมฮะ สังเกตดูนะครับ ตา พวกตา คิ้ว แก้ม ฟัน หรือว่าทรงผม ผมยังไม่ได้ทำการ rig เข้ากับตัวกระดูกนะครับ ผมจะมา rig อีกทีหนึ่งนะฮะ วิธีการก็คือ อ่า ผมจะเลือกในในโหมดใน pose mode นะครับ ผมจะเลือก กระดูกที่ในส่วนหัวไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกกระดูกไว้แล้วก็ผมจะออกมาที่ Object Mode นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเลือกอตรงในส่วนของตา ทรงผม คิ้ว แก้ม แล้วก็ฟัน ลิ้นต่างๆนะครับ ครับ เลือกวัตถุก่อนเนาะ เลือก ที่เราต้องการจะ rig เข้ากับกระดูกอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ เลือกนะครับ แล้วก็เราก็มาเลือกตัวกระดูกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราทำการ Ctrl P นะครับ ตอนนี้จะเป็นเลือก จะไปเลือก bone แทนนะฮะ เราจะลิงก์กับ Object ของเราเข้ากับกระดูกในส่วนที่เราต้องการให้มันมันขยับตามเนาะ ก่อนหน้านี้ผมเคยลองอทำการ rig ไปครั้งเดียวกันทั้งหมด คือเลือกตัวเลือก เลือกตาเลือกแก้มเลือกปากเลือกคิ้วผมเนี่ย ผม rig ไปในครั้งแรกครั้งเดียวเนาะ ปรากฏว่าเวลาหมุนกระดูกในส่วนหัวนะครับ ตาปากคิ้วเนี่ยมันมันหลุดออกมา ผมก็มาลองดูหลาย ๆ คลิปเนาะ ก็มาเจอวิธีการนี้นะครับ คือ rig ในส่วนของตัวไปก่อน แล้วค่อยมา rig ในส่วนของพวกตาพวกคิ้วพวกทรงผมอีกทีทีหลังนึงอันนี้ก็ต้องในส่วนคอก็เหมือนกันนะฮะ ผมจะเลือกในส่วนกระดูกกระดูกคอก่อน แล้วก็ออกมาที่ Object Mode แล้วก็มาเลือกตัวปกเสื้อนะครับ แล้วก็ไป rig อีกทีหนึ่ง ในส่วนของเชือกรองเท้าก็เหมือนกัน เข้ามาเลือกที่ที่ Pose Mode ก่อนนะครับ เลือกที่กระดูก ส่วนเท้าก่อน แล้วก็ออกมาที่ Object Mode กด Ctrl P แล้วก็เลือกที่ Bone นะครับ ให้เชือกหมุนตามกระดูกเท้า แล้วกลับไปที่ Pose Mode อีกทีหนึ่งอ่าเห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้แยกเชือกรองเท้าด้านซ้ายด้านขวาไว้ เดี๋ยวผมจะไปทำการ rig ใหม่เนาะ โดยที่ผมจะแยกเชือกรองเท้าซ้ายขวาไว้ แล้วถึงจะมา rig อีกทีหนึ่งนะ ไปที่ Pose Mode ก่อนนะครับ เลือกกระดูกเท้านะครับ แล้วก็ออกมาที่ Object Mode อีกครั้งหนึ่ง เลือก Object แล้วก็เลือกกระดูกนะครับ กด Ctrl P นะครับ เลือกไปที่ Bone นะฮะเท่านี้เราก็ rig เชือกกับกระดูกเท้าเราได้ละนะครับสองข้างนะครับทำเหมือนกัน ไปที่ Pose Mode ก่อนอเลือกส่วนกระดูกเท้านะครับ แล้วก็ออกมาที่ Object Mode แล้วก็ rig กระดูกโดยกด Ctrl P นะครับ เลือก Bone โอเคเรียบร้อย ลองเช็คดูสิ เห็นไหมขยับตามละ โอเค ตอนนี้เรากระดูกของเราก็ rig เข้ากับตัวละครของเราเรียบร้อยละ ทีนี้เราก็จะลองมาทำการเช็คดูนะครับ แล้วก็ลองจัดท่าทางของตัวละครเราดูเนาะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำคำสั่งในการควบคุมในแต่ละส่วนครับ อย่างตรงมือเนี่ย ตรงมือกับท่อนแขนท่อนบนนะครับ ก็ใช้เหมือนคำสั่งปกตินะครับ กด R ก็คือหมุนอะไรเงี้ยฮะ กด G ก็คือขยับ move นะครับ ซ้ายขวา อันนี้ตรงตรงท่อนแขนนี่กด R นะครับ ครับ หมุนท่อนแขน R เนี่ยนะ กด R แล้วก็เดี๋ยวจะกด R สองครั้งก็ได้นะครับ กด R R แล้วหมุนอะไรเงี้ย หมุนแบบอิสระเนาะ ถ้าจะหมุนตามแกนก็กด R กด G อย่างนี้นะครับ กด G อันนี้กด G นะครับ อ๋อ มันจะมีวิธีการขยับพร้อมๆกันก็คือให้มัน mirror นะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะขยับพร้อมกันเลยทั้งสองด้าน ซ้ายขวา ถ้าเราไม่ต้องการให้มันขยับพร้อมกัน เราก็ไปกดรูป mirror ข้างบนออกนะครับ อันนี้ตรงนิ้วนะครับ ใช้คำสั่ง S นะครับ เหมือนสเกลนะครับ กด S แล้วก็นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ่าเนี่ยจะงอมือก็กด R อันนี้แล้วแต่ความเนียนของแต่ละคนนะครับ ว่าจะขยับให้มันได้เนียนขนาดไหนเนาะ ลองขยับนิ้วโป้งดูสิ อ่า ประมาณนี้ R ครับ S นะกด S นะงอนิ้วครับ อ่าทีนี้ทำไงล่ะ เดี๋ยวเราจะคืนค่าต่างๆ เราจะอยู่ใน Pose Mode นะครับ เรากด A นะครับ เราก็กด alternate R alternate G ก็คือ R ก็คืออันไหนที่หมุนอยู่ กด alternate R ก็จะกลับเข้าไปค่าเริ่มต้นนะครับ alternate G ตรงไหนที่มันขยับเลื่อนจากตำแหน่งแรกเรา มันก็จะขยับกลับไปสู่จุดเริ่มต้นมันอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากเนาะ แต่มันจะยุ่ง <laughs> อันนี้เป็นส่วนที่ยุ่งที่สุดในการทำ character นะครับ คือการจัดกระดูกนี่แหละ มันจะละเอียดหน่อย จุกจิกหน่อยนะครับ โอเคครับ ไปลองทำกันดูเนาะ แล้วติดอะไรตรงไหนลองถามดูได้ครับ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะ อันไหนที่ตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปพยายามไปหาคำตอบมาให้แล้วกัน ติดตรงไหนมาคุยกันครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ